สวัสดีค่ะ พบกับคลิปที่ เก้า Idea and Reference นะคะการหาไอเดียแล้วก็การหาข้อมูลอ้างอิงสำหรับการนำมาวาดภาพของเรานะคะ จะยกตัวอย่างอย่างคุณหมีตัวนี้ ถ้าเรามีคอนเซปต์หรือว่ามีไอเดียนะคะเราก็คือจะเริ่มจากการ search reference ก่อน ก็เปิดจาก Google นั่นแหละอาอาจจะหาข้อมูลสำหรับไอก็จะทำเป็น case study ให้ดู แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาโพสต์ดูงานกันว่าแต่ละคนมีไอเดียมีคอนเซปต์ search reference อะไรกันมาอย่างไรอของไอก็จะเริ่มจากภาพหมีก่อน ก็คือเราสนใจหมีพันธุ์ไหนแบบไหนนะคะเราก็จะศึกษาเขาเรียกว่าโครงสร้างอ่าเราก็เริ่มจากการวาด drawing หรือว่าดูบุคลิก เอกลักษณ์ ลักษณะ สีความเป็นอยู่อะไรเงี้ยก็คือถ้างานมันต้องลงรายละเอียดของตัวคาแรคเตอร์มากๆ เราก็ต้อง search รูปเยอะหน่อย การที่จะสื่อสารภาพนั้นให้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเขาเรียกว่าไม่ผิดประเภทไม่ผิดเผ่าพันธุ์เนี่ย เราก็นะคะดูรูปเยอะๆ เลือกรูปภาพในหลาย ๆ มุมมองนะคะ แล้วก็เอามาสเก็ตแบบเร็วๆ คร่าวๆ ไอจะไม่เหมือนแบบไม่ปราณีตกับเรื่องของสเก็ตมาก คือเราจะรวบรวมไอเดีย เราจะฝึกการสังเกตนะคะว่า เอ้ย รูปทรงมันเป็นยังไง บุคลิกท่าทางความเป็นอยู่ อะไรอย่างเงี้ย คร่าวๆ ง่ายๆ ตอนนี้มันเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับน้องหมีบ้าง ถ้าเรามีธีมอย่างเช่น ไออาจจะคิดถึงเรื่อง ตอนนี้ธีมของ global warming อ่า ไอก็จะยกคอนเซปต์อันนี้มาทำงานนะคะ เราก็จะศึกษาชีวิตหมีเบาๆนะบางทีก็อาจจะดูจากสารคดีมาบ้างแล้วก็ได้inspire นะ มาคราวนี้เจ้าตัว polar bear เนี่ยก็ตอนนี้เนาะน้ำแข็งละลาย ความเป็นอยู่เขาก็ดูค่อนข้างจะแร้นแค้น ก็เลยเอาอันนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นในการวาดคอนเซปต์งาน จากนั้นพอผลกระทบจากโลกร้อนเงี้ยเราก็เหมือนอาจจะ thinking ไปเรื่องถึง mind map ว่า เอ้ย โดยเรื่องคอนเทนต์รอบๆเนี่ยมันมีเกี่ยวกับอะไรบ้าง คราวนี้ก็ไปดูว่า เอ้ย ถ้าเรื่อง global warming เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการรณรงค์อ่าการประท้วงนะคะของเด็กๆอ่าเราเปิดไปเงี้ยเราก็จะเจอเนื้อหา ไอก็จะแบบเอ้ยดูงานแล้วมันดูมีมีสีสันดี เด็กๆประท้วงเกี่ยวกับอ่าเรื่องของโลกร้อนนะว่า อ่ะ อาจจะช่วยสิ่งแวดล้อมรณรงค์นะคะ อันนี้ก็คือเอาเขาเรียกว่าภาพโดยรวมอาจจะถ้าเราทำเรื่องลึกๆเราก็ค่อยไปอ่าน detail คราวนี้เราก็จะแบบดู action ของภาพประกอบว่าอ๋อเรื่องของการเป็นนักรณรงค์นะอุปกรณ์มีอะไรบ้างไอก็จะวาดสเก็ตแล้วก็เอามาประกอบกับตัว character ที่เราออกแบบไว้ก็คือดึงดึงคุณหมีมาเป็นอ่านักรณรงค์นักประท้วงอาจจะต้องเรียกร้องหน่อยเพราะว่าบ้านเขาถูกทำลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูว่าเอ้ย prop มีอะไรบ้างอันนี้ก็แบบพอโลกร้อนนะสิ่งแวดล้อมมันแย่อากาศก็ไม่ดีอันเนี้ยก็นะ พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยไอก็แบบเหมือนแบบผสมเรื่องราวคอนเทนต์แวดล้อมมาก็อ่าเปิดดูแล้วก็วาดค่ะเขาเรียกว่าวาดเก็บองค์ประกอบทุกอย่างที่จะนำมาประกอบกันในตัว character นะมาสร้าง story สั้นๆสำหรับตัว character นั้นๆนะคะมีอะไรที่เกี่ยวโยงกับคอนเทนต์ทั้งหมดที่เราอยากจะวาดก็อ้าวลองดูอันนี้ก็มีแบบหน้ากากก็ดูแบบมีแบบเท่ๆแปลกๆเนาะก็อาจจะไม่ใช่แค่หน้ากากอนามัยอย่างเดียวที่ป้องกันเรื่องของอากาศนะคะอ่าเด็กเขาก็หา prop มามีป้ายประท้วงนะมีสีสันนะคะมีการแต่งตัวมีอุปกรณ์อ่าโทรโข่งอย่างเงี้ยนะนะก็เก็บข้อมูลวาดยุกยุกยิกยิกนะคะเพื่อที่เวลาเราไปวาดจริงเนี้ยเราจะได้ไม่ไม่นั่งเทียนวาดอย่างเดียวนะว่าเอ้ยมันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรที่มันควรจะอยู่ในชิ้นงานเราบ้างนะคะก็ดูจากภาพจริงๆนี่เลยล่ะแล้วก็วาดสะสมไว้ถ้าชอบวาดสะสมอะค่ะก็จะวาดแบบเป็นซีรีส์อ่ะหน้ากากเลือกๆมาอย่างเงี้ยเราก็จะวาดเป็นเป็นเซตเก็บไว้อ่าคำอะไรอย่างเงี้ยตัวฟอนต์ตัวหนังสือที่เขาใช้นะก็จะลงรายละเอียดลึกลงไปสำหรับงานวาดถ้ามันจะต้องจริงจังหรือต้องการเขาเรียกว่าสื่อสารเยอะๆแล้วเคลียร์แล้วก็ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องเน้นข้อมูลเยอะๆหน่อยพอเราเก็บข้อมูลได้ระดับหนึ่งทั้งเรื่องภาพนะคะองค์ประกอบที่จะเอามาใช้วาด story เบาๆนะคะอาอารมณ์ภาพอะไรเงี้ยจากนั้นเราก็อาจจะไปดูเรื่องของ artwork นิดหน่อยว่าเอ้ยเราจะวาดเส้นอะไรแนวไหนเพื่อที่จะได้เตรียมในการวาดต่อไป แล้วเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะสำหรับเรื่องของการสเก็ตนะ สเก็ตที่มันดูจริงจังกว่านี้ อันนี้แค่เรียกว่าเก็บข้อมูล เก็บไอเดียนะคะ แล้วก็หา reference เพื่อที่จะมาทำงานต่อไป พบกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะ หา reference นะ แล้วก็คิดคอนเซปต์ไอเดียสำหรับงานวาดของตัวเองไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ